ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ห้าข้อสำคัญโจนาธานเข็มดีต้องมาช้างศึกอย่างแน่นอน หลังจากที่ทัพช้างศึกอายุ ยี่สิบสาม ปีลุยสังเวียนแข้ง เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง qualifier ที่กรุงอุลานบาตอร์ประเทศมองโกเลียเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งในนักเตะที่ได้รับคำชื่นชมถึงผลงานและก็เป็นที่ถูกไปพูดถึงของแฟนบอลเป็นอย่างมาก นั่นก็คือโจนาธานเข็มดีปราการหลังจากทางโอเดนเซ่ บีเค ทีมในศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาลีกสุดของทางเดนมาร์กในครั้งนี้ สำหรับทางโจนาธานเข็มดีปราการหลังวัย สิบเก้า ปี เขาเป็นกองหลังในรูปแบบที่ทีมชาติไทยไม่เคยมีมาก่อน มีรูปร่างสูงใหญ่ เป็นกองหลังสไตล์ยุโรปที่มีความแข็งแกร่ง เขากำลังจะเข้ามาเป็นแกนหลักสำคัญในแนวรับให้กับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ เรามาเปิด ห้า ข้อกันดีกว่าว่าโจนาธานเข็มดีคนนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อทางทีมชาติไทยในครั้งนี้ เรามาเริ่มจากข้อที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน รูปร่างสูงใหญ่นะ มีรูปร่างสูงใหญ่ มีความแข็งแกร่ง เหมาะอย่างยิ่งแก่การเข้าปะทะ จะมาข้อที่สอง เข้าบอลค่อนข้างจะหนัก อีกหนึ่งจุดเด่นเขาคนนี้มีการเข้าบอลอย่างหนักหน่วง ซึ่งส่งผลต่อความกังวลใจของผู้เล่นคู่แข่งในขณะครองบอล จะมาข้อที่สาม สกัดบอลเด็ดขาด กองหลังจากทางลีกเดนมาร์กรายนี้อ่านเกมอย่างเด็ดขาด มีการเข้าสกัดบอลจากคู่แข่งที่มีความเด็ดขาด และมีความแม่นยำสูงอย่างมาก เป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องมี ต้องการกองหลังในรูปแบบนี้เป็นอย่างมากเลยนะ จะมาข้อที่สี่ ส่งบอลแม่นยำ ไม่ใช่เพียงแต่จะมีจุดเด่นเรื่องเกมรับเท่านั้น แต่เขาคนนี้ยังมีจุดเด่นในการออกบอลที่มีความแม่นยำสูง ซึ่งมีผลต่อการเล่นเกมรุก มีส่วนสำคัญต่อการเล่นการโต้กลับของทีม และสุดท้ายข้อที่ห้านะผม มีความเป็นผู้นำสูง โดยการนี้สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นบนเวที ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียครั้งนี้ ถึงจะอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี แต่เขาก็แสดงถึงความเป็นผู้นำสูง คอยสั่งการเพื่อนๆร่วมทีมตลอดทั้งเกมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นี่ก็เป็นการพูดถึง ห้า ข้อที่ทีมชาติไทยนั้นต้องไปดึงเอาตัวโจนาธานเข็มดีคนนี้มาให้จงได้ในการลุยศึก เอ เอฟ เอฟ คัพในครั้งนี้ครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า สะเทือนที่หนึ่งเมื่อทางนิชิโนะจ่อนั่งเก้าอี้กุนซือทีมยักษ์ใหญ่ในครั้งนี้ โดยกันนี้ทำเอาฮือฮากันเลยทีเดียว สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ทางเซนเซอากิระนิชิโนะได้เปรยเอาไว้แล้วว่าสนใจจะรับงานคุมทีมสโมสรในไทยลีก แต่ต้องมีเงื่อนไขที่ว่าทีมนั้นต้องมีวิสัยทัศน์และก็ปรัชญาในการนำทีม ซึ่งการท่าเรือ เอฟซีกลายเป็นทีมเต็งหนึ่งทันทีที่จะได้ตัวกุนซือระดับปรมาจารย์ของญี่ปุ่นเข้ามาคุมทีมจริงๆซะแล้ว เมื่อทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนถึงคราวตัดสินใจลาถิ่นคลองเตย เนื่องด้วยผลงานในช่วงหลังที่ออกมาไม่ดี ซึ่งนั่นหมายความว่าวิสัยทัศน์บวกปรัชญาการนำทีม รวมถึงงบทุนมหาศาลของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ การจะดึงตัวเซนเซอากิระนิชิโนะเข้ามาคุมทัพคนต่อไป ทำไมถึงจะเป็นไปไม่ได้ในครั้งนี้ นะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ดูแล้วเนี่ยอากิระนิชิโนะอาจจะมาคุมไทยลีกที่ว่าอาจจะเป็นการท่าเรือก็เป็นได้ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ญี่ปุ่นได้แข้งพรสวรรค์ซัดคว้าชัย จีนอย่างเจ๋งช่วยญี่ปุ่นเกมเจอกับทางออสเตรเลีย โดยทีมชาติญี่ปุ่นลงสนามในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย นัดที่ หก ของกลุ่ม บี ออกไปเยือนโอมาน ซึ่งนัดแรกญี่ปุ่นพ่ายแพ้คาบ้านต่อทางโอมานไป ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยเกมนี้ทีมชาติญี่ปุ่นจำเป็นต้องคว้า สาม คะแนนให้จงได้ เพื่อโอกาสในการไปเล่นรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกที่กาตาร์ โดยเกมนี้แฟนบอลญี่ปุ่นต้องลุ้นกันถึงท้ายเกมกันเลยทีเดียว นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ทีมชาติญี่ปุ่นมาได้ประตูสำคัญจากการประสานงานของสองแข้งพรสวรรค์ คาอุรุ มิโตมะ แอสซิสต์สวยให้กับทางจุนยะอิโตะ ส่งบอลเข้าไปตุงตาข่าย ส่งผลให้ทีมชาติญี่ปุ่นนั้นบุกไปเอาชนะโอมานถึงถิ่น หนึ่งต่อศูนย์ คว้าสามแต้มสำคัญในครั้งนี้ได้สำเร็จ ไม่เพียงแค่นั้น แฟนบอลญี่ปุ่นยังได้เฮอีกระลอกนะฮะ เมื่อทีมชาติจีนที่รับบทเล่นเกมเหย้า เปิดบ้านรับการมาเยือนของออสเตรเลีย ทีมอันดับที่สองของกลุ่ม บี ที่กำลังลุ้นเบียดกับทางญี่ปุ่น เพื่อจะไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ ผลปรากฏว่าจีนทำให้ออสเตรเลียนั้นต้องพลาดท่าพ่ายสามแต้มสำคัญในครั้งนี้ ซึ่งเกมนี้ออสเตรเลียนั้นได้ประตูขึ้นนำก่อนจากทางดุก และกำลังจะจบด้วยชนะของออสเตรเลียอยู่แล้วจีนก็มายิงประตูตามตีเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่งจากการยิงจุดโทษของวูเลอร์ และประตูปิดท้ายของทีมชาติจีนส่งผลให้ญี่ปุ่นนั้นมีโอกาสเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์มีมากยิ่งขึ้นพลิกแซงออสเตรเลียขึ้นไปรั้งอันดับสองของกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้นี่แหละครับผมที่เขาบอกว่าลูกกลมๆเอาแน่เอานอนไม่ได้อย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ คู่แข่งไทย เอ เอฟ เอฟ ตอบแล้วคว้าชิตชนกร่วมทัพหรือไม่ โดยสปป.ลาวเผยยังไม่เรียกชิตชนกนะฮะแต่หากเจ้าตัวสนใจก็ไม่แน่ หลังจากมีกระแสข่าวออกมาว่าทีมชาติสปป.ลาวทีมคู่แข่งในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ของทีมชาติไทยเตรียมจะเรียกตัวชิตชนกชัยแสนสุรินทร์ไปความเร็วสูงจากทาง บี จี ปทุมเข้าสู่ทีมหลังในเก้ารายชื่อนักเตะ บี จี ปทุมที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดล่าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพไม่มีชื่อของชิตชนกในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดก็มีการเปิดเผยแล้วว่าทีมชาติสปป.ลาวยังไม่ได้ทำการใส่ชื่อของชิตชนกชัยแสนสุรินทร์เข้าสู่ทีมลุยศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ในทีมชุดนี้แต่อย่างใดนะ แต่หากแนวรุกลูกครึ่งไทยลาววัยสิบปีรายนี้มีความสนใจที่จะเข้าร่วมกับทีมชาติลาวก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะเชื่อมาว่าจะเข้ามาช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับทางทีมชาติลาวได้ไม่มากก็น้อยในครั้งนี้ เป็นว่างานที่ผมยังไม่ถึงเวลานะฮะเดี๋ยวถึงเวลาเรียกตัวไปร่วมทีมอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไทยลีกร่วมกันถกทีมชาติหาทางออกโปรแกรมทับซ้อนซีเกมในครั้งนี้ โดยไทยลีกร่วมหารือทีมงานทีมชาติไทยในการหาทางออกโปรแกรมลีกทับซ้อนกับคิวแข่งซีเกมที่เวียดนามในปีหน้าหลังได้รับผลกระทบกับการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยสืบเนื่องมาจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้โปรแกรมการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศเวียดนามจากเดิมจะจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกเลื่อนการแข่งขันใหม่ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นการทับซ้อนกับโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลไทยลีกและฟุตบอลถ้วยที่กำหนดเอาไว้แต่เดิมแล้วจึงได้มีการหารือเพื่อจะหาทางออกดีที่สุดให้กับฟุตบอลลีกในช่วงท้ายของฤดูกาลและทีมชาติไทยในมหกรรมซีเกมฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกและฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายที่จะมีการจัดการแข่งขันในช่วงกลางปีหน้าในเวลาเดียวกันนี้ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่สนามกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนำมาโดยมาโน่ โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยและโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่และก็รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนายกรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานบริษัทไทยลีกจำกัดโดยทางไทยลีกนั้นได้นำเสนอแนวทางในการวางโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีกใหม่เพื่อจะให้สอดคล้องกับโปรแกรมทีมชาติและก็ยังสามารถมีเวลาเพียงพอในการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันซีเกมที่เวียดนามที่จะแข่งขันกันในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ ส่วนในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมกราคมและมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะสามารถให้ทีมชาติไทยได้จัดแมตช์อุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมโดยไทยลีกจะนำเสนอแนวทางให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อจะพิจารณาตัดสินใจกันต่อไปในครั้งนี้ งานผมเป็นว่างานนี้ร่วมกันหาทางออกกันให้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า คัดบอลโลกเอเชียกลุ่ม เอ อิหร่านถล่มคู่แข่งเหลืออีกแค่สามแต้มก็ฉลุยโบคัฟโดยบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม เอ เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด สาม คู่ ซึ่งกลุ่มนี้เกือบได้บทสรุปทีมตัวแทนเอเชียแล้ว สอง ที่นั่ง โดยอิหร่านต้องการอีกเพียงแค่ สาม แต้มในอีก สี่ เกมที่เหลือ ก็จะผ่านเข้ารอบสุดท้าย ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ทันที ส่วนเกาหลีใต้ต้องการอีก ห้า แต้มจากเกมที่เหลือในโปรแกรมการแข่งขันปีหน้า ก็จะทะยานเข้ารอบสุดท้ายเช่นเดียวกันในครั้งนี้ โดยผลการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม เอ นั้น งานนี้อิหร่านชนะซีเรีย สามต่อศูนย์ อิรักแพ้เกาหลีใต้ ศูนย์ต่อสาม และก็เลบานอนแพ้ ยู เอ อี ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง นี่นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้บอลครั่งฟุตบอลไทยครับ